อืม มาจ้ะพี่น้องมากินบักม่วงสมๆบักม่วงเบาใต้หอมๆกับน้ำปลาหวานวันทองอีกแล้วพี่น้องหนึ่งกระปุกเจ็ดร้อยกรัม สั่งมาซ้ำเด้อนี่กระปุกนี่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 เบิดแล้วพี่น้องนี่ถึกใจอันนี้ก็มะม่วงเบาเจ้าเก่าเจ้าเดิมกรอบๆอยู่ปอกมายังสดๆอยู่ไปโซยน้ำกันเลยพี่น้องนี่ อย่าลืมเลยพี่น้องสำหรับผู้ใดที่ สนจิตสนใจน้ำปลาหวานวันทองไปกดสั่งเอาได้ในตะกร้าสีเหลืองต่อต่อแหวนเพชรหนึ่งกระปุกเจ็ดร้อยกรัมนี่แบบเจ็ดร้อยกรัมห้าร้อยกรัมมักแบบใดรสใดปลาย่างรสดั้งเดิมก็ไปกดเอาอันก้อนรสดั้งเดิมอันนี้ปลาย่าง กับมะม่วงเบาเจ้าเก่าเจ้าเดิมขนาดหนึ่งกิโลพี่น้อง จัดมาเต็มถาดหนึ่งกิโลแบบนี้เลย
อ่อนๆเลยเนาะ
น้ำลายแตกบ่มีหน่วยข้าวแกนจังหน่วยเด้อรับประกันได้เพราะว่ารอบที่แล้วเหลือไว้อยู่ประมาณ กระปุกหนึ่งส่วนเหลืองานมันแหวนเพชรจงมาให้สองหน่วย ไปพี่น้องมื้อนี้มาซิมแบบ ปลาย่างปลาย่างน้ำปลาหวานรสปลาย่าง
เอามาโชว์ใกล้ๆเนี่ยเห็นบ่
อู้ยเบิ่ง
อ่ะ
มามาคนก่อน
โอ
อู้้เจ็มจดอู้ยกุ้งเขาเจ้าตัวใหญ่แห้งเธอ เหนียวเหนียวเลยคุณน่ะ คนๆเลย
เดี๋ยววันนี้จะมาบอกว่ารสไหนอร่อย
ใช่มาเปรียบเทียบให้เบิ่ง โอ้ยพอกันปวดแขนขอคนก่อน
เอาหรือยัง
มา
อ่ะ
เบิ่ง โอ้ยกุ้งเขาเจ้าตัวใหญ่ๆอีกแล้วพี่น้องเครื่องแน่นๆเลย หอมหอมหอมมันหอมขั่ว ไปไปไปคุยกับบักม่วงนำกันพี่น้อง สิมาบอกว่ารสใดแซ่บแต่ว่าแซ่บบ่แซ่บมันก็แล้วแต่คนมักดอกว่า มันก็อยู่นำเฮาว่า บ่ได้อาบน้ำใหม่บ่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตก่อน แขนไปถึกฟ้านั่น มาคุยเลยพี่น้องมาคุยใกล้ๆให้เจ้าเบิ่งนี่ โอ้แซ่บบ่แหวนเพชร อืม อืม
อันนี้มันก็จะมีกลิ่นปลา
มันไม่กินปลา เพิ่มคือ แค่ปลาอย่างมาก นอกนั้นก็บ่ตัง
อันนี้จะหอมกุ้ง ไม่ชอบดั้งเดิมว่ะ
เนาะ โอ้ อืม
ลองดั้งเดิมเลย
อืม อันนี้ดั้งเดิม แต่เขาว่าดั้งเดิมอร่อยกว่านะ
อืมดั้งเดิมอร่อยกว่า
พี่น้อง อืม
ชอบดั้งเดิม
อืม ดั้งเดิมจะกลมกล่อมกว่า อืม บักม่วงจะไปมาประมาณ มันแปดอาทิตย์แล้วบ่ยังกรอบเลยนะยังยังสดอยู่ เริ่มแล้วพี่น้องสำหรับผู้ใดที่มักกินมักสมมักแซว ไปกดเอาได้ มี เฉพาะแยกบักม่วงกับมีผู้ใดอยากมาเฮ็ดน้ำปลาหวานเองถ้าผู้ใดบ่อยากยุ่งยากเฮ็ดน้ำปลาหวานเนี่ย สร้างน้ำปลาหวานพร้อมบักม่วงไปเลยพี่น้องมาฮอดได้กินพอดี บ่ต้องไปต้มให้มันเหม็นกระปอกกะปิ เครื่องกันแน่นๆ อืม หน่อยๆพอดีครับ ถ้าบักม่วงเบาแท้เปลือกเขาสิบ่หนาแล้วก็เปลือกมันบ่ขม แม่นบ่เธอ ติดใจรสดั้งเดิม เอาแบบหน่วย ลองยำแบบหน่วย พวดพวด อืม
ใช่ครับ
แบบใดก็แซ่บ ไปจัดมาเลยพี่น้อง อันนี้คือหยำกินข้างในเลย อย่าลืมผู้ใดสนจิตสนใจน้ำ น้ำปลาหวานมันทอง มีทั้งรสดั้งเดิมรสปลาย่างแต่ว่าคันให้แนะนำค่ะดั้งเดิมแซ่บกว่า
มีรสปลาร้าด้วย
มีปลาร้าน้ำต่อกับว่าต่างกันหลายดอกอันนี้ก็เพิ่มมาแค่ ไม่กินป่า อันนี้ดั้งเดิมก็คือเป็นรสชาติดั้งเดิมของเพิ่นเลยแล้วก็สิมี มะม่วงเบาใต้หนึ่งกิโลกรอบๆเปรี้ยวจี๊ดแบบนี้ไปกดมาลองมาชิมได้พี่น้องไป